เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดไม่มีสารปรับสภาพดินคือปูนขาวโดโลไมต์คุณผู้ชมครับเราสามารถที่จะใช้ขี้เถ้าถ่านที่เรา ทำการก่อไฟทุกๆวันนะฮะคุณผู้ชมครับ เราก็คือตักมาประมาณสักสองสามกรัมเนาะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ่า ใช้พลั่วตักใช้พลั่วมือนะใช้พลั่วมือตักประมาณสองสามมือก็ได้ครับ อ่าสองสามพลั่วก็ได้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยนะฮะ อ่าหนึ่งพลั่วสองพลั่วสามพลั่วประมาณประมาณนี้ก็พอคุณผู้ชมครับอ่าประมาณครึ่งกระแป๋งปูนนะฮะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าก็คือใช้แทนปูนขาวโดโลไมต์นั่นเองคุณผู้ชมอันนี้ก็คือขี้ไก่ของเราคุณผู้ชมครับขี้ไก่แกลบที่เราซื้อมาไว้ทำไม้ผลโดยเฉพาะเลยคุณผู้ชมครับไม้ผลรวมกระทั่งไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ่าสามารถจะใส่ได้ร่วมกันนะครับไม้ผลและก็ไม้ดอกไม้ประดับตั้งแต่ ใช้ ขี้ไก่นะครับขี้ไก่แกลบเป็นเป็นส่วนผสมนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราไปผสมปุ๋ยเพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์กับไม้ผลและก็ไม้ดอกไม้ประดับคุณผู้ชมครับ จากที่เราเทขี้ไก่แกลบออกมาจากกระสอบแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็ได้เห็น หน้าตาของขี้ไก่แกลบเป็นลักษณะเป็นแกลบเก่าแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยเนาะถ้าเป็นแกลบใหม่ๆก็คือเหลืองๆก็ไม่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้คือเอ่อเอามาขยำขยี้บี้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้ดูว่า เป็นเป็นขี้ไก่เก่าแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นขี้ไก่แกลบแล้วก็เก่าแล้วนะฮะสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยขี้ไก่แกลบของเราคือวันนี้เป็นอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมเป็นสารตั้งต้นเนาะเป็นสารตั้งต้นเพื่อที่จะเป็นตัวเป็นตัวนำที่จะให้เรามาผสมกับวัตถุดิบอื่นๆวันนี้จะจะผสมกับวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวพาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านไป ติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ วัสดุตัวต่อไปที่เราจะทำการนำไปทำส่วนผสมของ ปุ๋ยให้กับ ปุ๋ยให้กับไม้ผลนะครับคุณผู้ชมครับก็คือนี่เลยฮะคุณผู้ชมเป็น filter cake หรือขี้เป็ดนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกากของเสียจากเป็นกากของเสียเป็นสิ่งที่เหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมอ้อยนะฮะคุณผู้ชมครับ filter cake หรือว่าขี้เป็ดนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับแกลบดำเนาะอ่าคือนี่คือเป็นส่วนหนึ่ง ของ อ่าเป็นส่วนผสมหนึ่งที่เราจะต้องใช้นำไปใช้ผสมกับขี้ไก่แกลบด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับในวันนี้นะฮะคุณผู้ชม เพื่อนๆคุณผู้ชมยังจำได้ไหมครับว่าที่เราสั่ง แกลบดำมาจากโรงงานอ้อยคุณผู้ชมครับก็คือเป็นแกลบดำแกลบเผานั่นเองคุณผู้ชมเอ่อตรงนี้คือเป็นคอกเก็บแกลบดำแกลบเผาของเราวันนี้เราจะใช้ส่วนผสมของแกลบดำแกลบเผาด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ ในเบื้องต้นก็คือเราจะใช้ เอ่อใช้อัตราส่วนเท่าๆกันคุณผู้ชมครับหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะฮะคุณผู้ชมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวลองจะเราจะลองผสม ดูนะครับว่าอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนี่คือออกมาแล้วรูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นเช่นใดครับคุณผู้ชมครับนี่ทำงานคนเดียวนะครับคุณผู้ชมเราต้อง พึ่งตนเองเนาะ อันนี้เป็นตัวช่วยนะครับ อ่าไม่มีคนจับให้เนาะเราต้องคือ ต้องทำเองแบบนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราตวงให้เต็มกระสอบไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยนำไปผสมกับ ขี้ไก่แกลบนะครับ ก็ใส่ให้เต็มเลยนะครับอัตราส่วนเท่าๆกันเนาะ เดี๋ยวเราลองอัตราส่วนให้เท่าๆกันนะครับ ขี้ไก่หนึ่งกระสอบแล้วก็ขี้เป็ด ขี้เป็ดหรือฟิลเตอร์เค้กหนึ่งกระสอบนะครับดูว่าอัตราส่วนเท่ากันแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ฟิลเตอร์เค้กมาแล้วเราก็คือเทรวมกันเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับ หนึ่งกระสอบนะครับ เทรวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราคุยค่อย คลุกเขาเข้ากันภายหลังนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ปรับให้เขา เอ่อเสมอกันก่อนนะครับ ลองเกลี่ยให้ปรับให้เรียบๆเนาะ ตอนนี้คือปรับให้เรียบๆเพื่อที่จะ นำวัตถุดิบตัวที่สาม นำวัสดุที่ทำปุ๋ยคือตัวที่สาม มาใส่นั่นเองคุณผู้ชมก็คือเป็นเป็นแกลบ เป็นแกลบเป็นแกลบดำใช่ไหมครับเป็นแกลบดำเนาะ เป็นแกลบดำนะครับ แกลบดำหรือแกลบเผานะครับคุณผู้ชมแกลบดำแกลบเผาที่เรามีอยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ทำการตักแล้วก็ใส่ ใส่ที่ตวงนะครับคุณผู้ชม นะใส่ใส่ที่ตวงนะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าแล้วก็ เราก็จะยกเนาะเพื่อที่จะ ตวงให้ได้หนึ่งกระสอบเท่ากันนะฮะคุณผู้ชมครับ ตวงให้ได้หนึ่งกระสอบเท่ากันเลยเนาะ ใส่ให้เต็มนะครับใส่ให้เต็มเท่ากันเลยเนาะ อันนี้เป็นแกลบดิบนะครับแกลบดิบที่เราสั่งซื้อมาท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ โอเคนี่ก็เต็มแล้วนะครับ เต็มกระสอบเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ เข้ากันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปจับไปเทรวมกันเสร็จแล้วก็ไปทำการคลุกเคล้าเข้ากันนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปแล้วก็ นำการมาปรับนะครับคุณผู้ชมมามาปรับให้เขาเอ่อเรียบ อยู่ในกระบะปูนนะฮะคุณผู้ชมครับ ให้เรียบๆเนาะปรับให้เรียบๆเสร็จแล้วก็เราก็จะได้ผสมใช้จอบนะฮะคุณผู้ชมผสมอ่าผสมให้เข้ากับคลุกเคล้าเข้ากันนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามชมไปได้พร้อมๆกันนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะผสมให้กับผู้ชมได้ดูเนาะว่าคือคลุกเคล้าเข้ากันแล้วหน้าตาเขาจะเป็นลักษณะเช่นใดคุณผู้ชมครับ อ่าเริ่มจากขุดทางด้านด้านนี้เนี่ย เนี่ยครับ เราขุดขึ้นมาเนาะข้างล่างก็จะเป็นข้างล่างสุดก็จะเป็นขี้ไก่แกบใช่ไหมครับ อ่าเขาผสมกันรูปร่างหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นคลุกเคล้า อ่าครั้งที่หนึ่งเนาะ อ่าค่อยๆไปสลับไปเรื่อยๆคล้ายๆกับผสมปูนนะครับคุณผู้ชม คล้ายๆกับผสมปูนเนาะ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ให้เขาเข้าทำไงก็ได้ครับคุณผู้ชมคือให้เขาเข้ากันได้ดีนั่นเองคุณผู้ชมเวลาเรานำไปใช้ก็คือแบบ เพื่อจะได้ใช้ สารอาหารที่อยู่ตรงนี้ ได้ครบถ้วนเท่าเท่าเท่าเทียมกันนะครับคุณผู้ชมครับ เท่ากันหมดเลยเนาะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ อ่าพอเรา พอเราผสมเสร็จแล้วแล้วก็ไปดึงทางทางด้านโน้นอ่ะเนาะ ปรับไปทางด้านโน้นอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยฮะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ลักษณะนี้เลยนะครับ เวลาพืชนำไปใช้ก็คือ จะได้นำไปใช้ทั่วถึงเท่าเทียมกันนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเมื่อส่วนผสมของเราทั้งสามอย่าง รวมกันเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับก็คือมีหูมีทั้งแกบดำเอ่ยมีทั้งแกบดำมีทั้งแกบดิบจากขี้ไก่แกบนะคุณผู้ชมมีทั้งขี้ไก่อะไรเงี้ยครับคุณผู้ชม มีทั้งฟิลเตอร์เค้กด้วยรับรองว่า พืชนำไปใช้คือแบบเจริญงอกงามได้ดีมากเลยเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่า หลังจากที่เราให้ปุ๋ยไปแล้วคือพืชของกับปุ๋ยที่เราให้ไปไหมฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือขั้นตอนในการผสมปุ๋ย เพื่อที่จะให้กับไม้ผลในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ไม้ผลที่เราจะนำวัตถุดิบของเราคือนำปุ๋ยที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้ฮะท่านผู้ชมครับมา มาทำการใส่ปุ๋ยให้กับไม้ผลที่พูดถึงก็คือนะฮะคุณผู้ชมก็คือเป็นฝรั่งกิมจูนะฮะคุณผู้ชมครับฝรั่งกิมจูในแถวแถวด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมส่วนทางด้านนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะฮะเรายังไม่ได้ทำปุ๋ยมาใส่นะฮะคุณผู้ชมเบื้องต้นเราจะทำผล ทำผลฝรั่งเอ่อ ฝรั่งกิมจูต้นนี้ก่อนเนื่องจากว่าเขาอยู่บริเวณตามสายน้ำนะฮะคุณผู้ชมครับสายน้ำหยดสายน้ำที่เราจ่ายน้ำให้กับพืชอื่นๆนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วคือผลพลอยได้ก็คือเราจะต้อง ทำให้เขามี ทำให้เขามีผลในรอบใหม่เนื่องจากว่าคือเรา เก็บผลผลิตของเขาไปรอบหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมมาดูว่าหลังจากที่เราให้ให้น้ำไปสักระยะหนึ่งคุณผู้ชม พืชคือเอ่อพืชก็คือแทงแทงยอดแทงยอดออกมา ฝรั่งกิมจูคือแทงยอดใหม่ออกมาเพื่อที่จะ พร้อมที่จะมีดอกมีผลผลิตให้เราอีกรอบหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆคุณผู้ชมคือเอ่อมาทำการ มาทำการให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยเพื่อที่จะเร่งดอกต้นนี้ในรอบต่อไปคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยเข้าไปบริเวณตามบริเวณโคนต้นนะครับคุณผู้ชมเราก็จะต้องสารปรับสภาพดินก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสารปรับสภาพดินที่พูดถึงก็คืออะไรเอ่ยเพื่อนๆท่านใดมีสารปรับสภาพดินก็คือสามารถที่จะหว่านหว่านไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับหว่านบริเวณตามโคนต้นเนาะก่อนที่จะให้ปุ๋ยไปนะฮะคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดไม่มีสารปรับสภาพดินคือปูนขาวโดโลไมต์คุณผู้ชมครับเราสามารถที่จะใช้ขี้เถ้าถ่านที่เรา ทำการก่อไฟทุกๆวันนะฮะคุณผู้ชมครับ เราก็คือตักมาประมาณสักสองสามกรัมเนาะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ่า ใช้พลั่วตักใช้พลั่วมือนะใช้พลั่วมือตักประมาณสองสามมือก็ได้ครับ อ่าสองสามพลั่วก็ได้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยนะ อ่าหนึ่งพลั่วสองพลั่วสามพลั่วประมาณประมาณนี้ก็พอคุณผู้ชมครับอ่าประมาณครึ่งกระแป้งปูนนะฮะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะอ่าประมาณนี้เลยครับผมอ่าก็คือใช้แทนปูนขาวโดโลไมต์นั่นเองคุณผู้ชมแต่ต้องให้แน่ใจนะว่าคือขี้เถ้าที่เรานำไปนี่คือไม่มีความร้อนเนาะก็คือเย็นแล้วนั่นเองคุณผู้ชมหลายวันแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์กับพืชได้เลยคือแทนสารสารปรับสภาพดินแทนปูนขาวโดโลไมต์คุณผู้ชมครับ หลังจากนี้เราก็ทำการ หลังจากนี้เราก็ทำการให้ปุ๋ยได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เทไปเลยนะครับ เทปุ๋ยไปแล้วนะครับ เทไปแบบนี้นะครับ ต้นนี้ต้นเดียวนะครับคุณผู้ชม ฝรั่งกิมจูหนึ่งต้นเราก็ดูว่า ปริมาณเราที่เราให้เยอะไปไหมอะไรเงี้ยครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้จุกๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ ให้จุกๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ปริมาณเยอะๆแบบนี้เลยนะครับเขาจะได้ออกลูกออก ผลผลิตมาให้เราเยอะๆคุณผู้ชมครับ จะรู้แล้วว่าเราให้ เราให้ปุ๋ยเข้าไปประมาณ หนึ่งกระสอบอ่าเว้นบริเวณโคนต้นนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณโคนต้นเนาะ ก็คืออย่าให้ไปทับบริเวณโคนต้นนะครับคุณผู้ชมอ่าไว้เป็นไว้เป็นท่ออากาศไว้เป็น ให้เขาระบายอากาศขึ้นมานิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม แบบนี้นะครับ และหลังจากนี้เราจะนำฟางแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับและหลังจากนี้เราก็นำฟางมากลบได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราให้ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับก็เราสามารถที่จะรดน้ำฉ่ำๆให้กับต้นไม้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะให้ปุ๋ยด้านล่างของเราเปียกชื้นนั่นเองคุณผู้ชมก่อนที่เราจะ ทำการรดน้ำแล้วก็คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมครับคือต้องคลุมคลุมดินคลุมดินด้วยฟางนะฮะคุณผู้ชมครับคลุมดินด้วยฟาง ให้กับต้นไม้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ แสงแดดแผดเผาจุลินทรีย์ ที่อยู่ในดินแล้วก็อยู่ในปุ๋ยของเราคุณผู้ชมครับหลังจากนี้เราก็สามารถที่จะถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดที่บางคนบางท่านก็คือจะเอาน้ำหมักชีวภาพก็คือมาลดราดตามไปด้วยก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็คือไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอ่ยไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วยเอ่ยอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับคือสามารถที่จะนำมาลดราดได้ทุกๆสัปดาห์เลยนะฮะคุณผู้ชมคือเพิ่มเพิ่มจุลินทรีย์ เพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินให้ดินมีความเจริญงอกงามถนน ทางเข้าสวนเราก็คือมีฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือวันนี้ก็จะต้องทำผลเนื่องจากว่า จากที่เขาให้ผลผลิตเราผ่านไปแล้วคุณผู้ชมครับคือยังเห็นไหมครับบางบางกิ่งบางยอดก็ มีดอกออกมาให้เราเห็นแล้วแต่ว่าคือเราต้องเร่งพยายามที่จะแต่งกิ่งแล้วก็แต่งกิ่งแล้วก็คือให้เขา ให้เขาแทงแทงยอดมาใหม่ออกดอกมาใหม่นะฮะคุณผู้ชมครับมิฉะนั้นก็คือดอกของฝรั่งใส้แดงหงเป่าซือก็คือจะไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ติดผลนั่นเองคุณผู้ชมตอนนี้เราต้องเราก็คือวางระบบน้ำด้านล่างเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็คือจะให้วันนี้ก็คือแบบ ตามบริเวณโคนต้นของคุณผู้ชมครับบริเวณโคนต้นของหงเป่าสีก็คือให้ให้ปุ๋ยเช่นเดียวกันกับฝรั่งกิมจู ตอนเมื่อตอนต้นคลิปนะฮะคุณผู้ชมครับ หลักการเดียวกันเลยคุณผู้ชมครับผมก็ให้ปุ๋ยทุกต้นแล้วพร้อมที่จะให้เดินน้ำพร้อมที่จะเดินระบบน้ำเสร็จแล้วก็ให้น้ำให้น้ำเสร็จแล้วก็มาตัดแต่งกิ่งออกคุณผู้ชมครับตัดแต่งกิ่งที่กิ่งกระโดงสูงขึ้นไปครับคุณผู้ชมตัดแต่งกิ่งเพื่อที่ให้เขาแตกตามาใหม่นะฮะคุณผู้ชมครับแตกตามาใหม่ก็พร้อมที่จะออกลูกมาด้วยเลยคุณผู้ชมครับเพราะนั้นแล้ว หลังจากที่เรา หลังจากที่เราให้ปุ๋ยไป เหมือนกับฝรั่งกิมจูแล้วคุณผู้ชมครับคือต้องกลบด้วยฟางเอาฟางกลบเสร็จแล้วก็ให้น้ำได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับหลักการเดียวกันกับฝรั่งกิมจูนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็เนี่ยฮะ ต้นของฝรั่ง ฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือก็คือพร้อมแล้วที่จะออกลูกในรอบใหม่รอบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะปลูกฝรั่งกิมจูและก็ฝรั่ง ใส้แดงหงเป่าสือหรือฝรั่งสายพันธุ์อื่นๆนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะคุณผู้ชมครับตรงที่คำว่าเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมครับอยู่ใต้คลิปนี้คำว่าเพิ่มเติมเสร็จแล้วก็เข้าไปเจอลิงก์แล้วก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ที่จะปลูกฝรั่งกิมจูแล้วก็ ฝรั่งสายพันธุ์อื่นๆนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถที่จะเข้าไปเข้าไปคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนี้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับมีกิ่งฝรั่งทุกๆสายพันธุ์อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเรียนรู้ในเรื่องการปลูกไม้ผลฝรั่งกิมจูฝรั่งหงหงเป่าสือฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือฝรั่งแดงอโยธยาหลากหลายสายพันธุ์สามารถที่จะคลิกลิงก์และสั่งซื้อได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับสะดวกและก็สบายนะฮะคุณผู้ชมครับจ่ายเงินปลายทางนะฮะคุณผู้ชมครับจ่ายเงินปลายทางสะดวกสบายเพราะสะดวกสบายและปลอดภัย มากๆเลยครับคุณผู้ชมครับและนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะ สนับสนุนช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำได้ที่การส่งสติกเกอร์ Super Thanks Super Sticker และก็ Super Chat ได้ให้กับบ้านไร่ไชยคำให้กับแจ๊คบ้านไร่ไชยคำได้นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับคุณผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็ติดตามให้กับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับสวัสดีนะครับผม